Channel 9 Tarot พยากรณ์ by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงของชาวราศีกันและลัคนาราศีกัน ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ด้วยไพ่ทาโร่นะคะ การทำนายไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่โดยครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ค่ะ จะขออนุญาตเป็นตัวแทนของชาวราศีกันและลัคนาราศีกันนะคะ รายละเอียดของลัคนาและราศีอยู่ที่ description รายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะ หากใครยังไม่ทราบก็เลื่อนลงมาดูค่ะ เอาละค่ะ จะขอให้เบื้องบนนะคะได้ช่วยทำนายส่งคำทำนายผ่านหน้าไพ่นะคะ แล้วครูเอจะขออ่านคำทำนายแจ้งให้กับชาวราศีกันและลัคนาราศีกันค่ะ ว่าดวงในเดือนพฤษภาคม 2565 นั้น ราศีกันดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมค่ะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ ชมเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางค่ะ The Star ใบแรกมาก็ดีเลยนะคะ ได้ไพ่ The Star นะคะ ชื่อเสียงเด่นดัง Five of Swords Justice Judgment Ten of Swords Four of Cups Hangman Queen of Pentacles Queen of Swords Two of Swords Knight of Swords ดวงของชาวราศีกันค่ะ ใบแรกได้ไพ่ The Star The Star นะคะ มีความหมายถึงความสวยงาม ความรุ่งโรจน์ ชื่อเสียงที่ดีนะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้า หรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ ก็เป็นดวงของชาวกันที่หลายๆคนอาจจะอยู่ในวงการความสวยความงาม อยู่ในวงการของ การเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ใช้ความสวยความงาม ใช้ชื่อเสียงนะคะ เกียรติยศชื่อเสียงของตัวเองหาเงิน ใครที่ทำงานด้านนี้นะคะ ในเรื่องของความเด่นดัง ในเรื่องของการออกสื่อ ในเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ communication นะคะ การสื่อสารด้านต่างๆ จะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองมาก ราศีออร่าจับนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีออร่าที่เฉิดฉายมากๆเลย ใครที่ทำงานที่ตรง กับสายงานที่เกี่ยวข้องกับ สื่อความบันเทิงความสวยความงามนะคะชื่อเสียงก็จะโด่งดังนะคะ5ดาบสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือความมีอีโก้ไม่ยอมคนนะคะอาจจะเกิดความขัดแย้งขัดใจกับคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมห้องเพื่อนร่วมชั้นหรือจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยต่อพฤติกรรมหรือการแสดงหรือนิสัยอะไรของเราได้นะคะก็หมั่นที่จะ สงบเสงี่ยมนะคะก็เก็บ เรียกว่าเก็บเนื้อเก็บตัวสงบเสงี่ยมสงบปากสงบคำนะคะอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะอย่าระเบิดอารมณ์หรือแสดงลักษณะของความเป็นแบบตัวตนลึกๆข้างในนะคะซึ่งบางคนเขาก็อาจจะรับเราไม่ค่อยได้นะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะความ ขาเหวี่ยงขาวีนระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ Judgment นะคะเกิดขึ้นมาดวงในช่วงนี้อาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรนะคะเข้ามากวนนะคะบางทีอาจจะ ถูกขัดแย้งถูกมีปัญหาถูกเบียดเบียนถูกเอารัดเอาเปรียบนั่นก็เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ากรรมเก่าของเรานะคะเราเคยไปทำกับเขาไว้แล้วเขามาเอาคืนเจ้ากรรมนายเวรของเรานะคะมาเบียดเบียนดังนั้นก็ หมั่นที่จะทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็การให้อภัยก็เป็นการทำบุญเช่นอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่10ดาบนะคะระวังว่าจะไม่สบายนะคะหรือว่าถูกแทงข้างหลังหรือว่าคนในบ้านในครอบครัวเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีปัญหาเกิดขึ้นมานะคะในช่วงนี้อาจจะต้องเสริมดวงด้วยการทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะคะเพราะว่ามีไพ่หลายๆใบที่บ่งบอกถึง เจ้ากรรมนายเวรกรรมเก่านะคะแล้วก็เคราะห์ต่างๆที่เข้ามาเราก็ใช้บุญนะคะเป็นตัว เป็นกำแพงนะคะเป็นเกราะป้องกันทำให้เรานั้น รอดพ้นจากอุปสรรคปัญหาความเดือดเนื้อร้อนใจนะคะโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่มันเป็นเรื่องของโรคเวรโรคกรรมนะคะก็ใช้กุศลผลบุญนะคะสร้างเอามาเป็นเกราะแก้วคุ้มภัยให้กับตัวเองแล้วก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะต่อไปค่ะไพ่4ถ้วยนะคะ4ถ้วยคือเป็นคนที่มีสิ่งดีๆอะไรอยู่กับตัวเนี่ยเยอะแยะนะคะแต่มักจะมองไม่เห็นนะคะมีคนดีๆอยู่กับเรานะคะเราเป็นคนที่มีหลายๆอย่างที่ดีรอบๆตัวเลยอยู่กับเราเนี่ยแต่เรามองไม่เห็นเราอยากได้นู่นเราอยากได้นี่ในสิ่งที่มันไกลตัวเราไปคาดหวังอะไรกับคนอื่นนะคะอาจจะทำให้เราไม่สบายใจทำให้เราทุกข์ใจนะคะดังนั้นลองหันกลับมามองสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวที่อยู่ในครอบครัวคนดีๆที่อยู่รายล้อมเรานะคะจะทำให้มีความสุขความสบายใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ The Hangman นะคะเกิดขึ้นมาค่ะก็ต้องระมัดระวังว่าอาจจะมีเรื่องให้ต้องอดทนอดกลั้นนะคะยอมเสียสละยอมตัดทิ้งบางคนอาจจะเจอกับเรื่องบางเรื่องที่ไม่อยากให้ มันเกิดขึ้นแต่มันก็เข้ามาทำให้เราไม่สบายใจ บางทีเราอาจจะยอมเสียเงินเพื่อที่จะจบปัญหา บางทีเราอาจจะยอมตัดสัมพันธ์เพื่อที่จะได้พ้นจากความทุกข์ใจนะคะ การตัดใจ การตัดอกตัดใจ การยอมเสียสละ การกลั้นใจยอมที่จะคืนให้หรือว่าตัดทิ้งไปไม่สนใจนะคะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากบ่วงพันธนาการต่างๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเราอาจจะต้องทนอยู่กับสภาวะที่มันแบบว่าไม่ปกติแบบนี้ หรือถ้าจะแบบคิดทางกลับกันคิดมองไปในด้านบวกนะคะ upside down ขึ้นมานะคะ เปลี่ยนแปลงไปก็ดีเหมือนกันนะ เป็นการฝึกตัวเอง หรือว่าทนทนไปเถอะ เดี๋ยวมันก็โอเคเอง เดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นสักวันนะคะ ก็ได้นะคะ ดังนั้นก็อาจจะต้อง ใช้เวลากับการอดทนนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ไม่สบายกายไม่สบายใจนะคะสิ่งที่ดีนะคะที่จะเกิดขึ้นก็คือได้ไพ่ราชินีเหรียญค่ะนะคะ ดวงการเงินจะดีขึ้นนะคะ ชาวกันคะในเดือนพฤษภาเนี่ยจะมีเกณฑ์ว่าจะได้เงินได้ทองหรือว่าได้คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางด้านการเงิน และก็เป็นไปได้ที่ว่าคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือจะได้เงินจากผู้หญิงนะคะ คนนั้นอาจจะเป็นแม่อาจจะเป็นเจ้านาย หรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ หรืออาจจะเป็นพี่สาวนะคะ ใครก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะมีเงินมาใช้อย่างคล่องมือขึ้น ดวงการเงินจะดีขึ้น และถ้าต้องดิวเรื่องเงินเงินทองทองกับผู้หญิง ก็มีเกณฑ์ว่าจะสำเร็จได้เงินสมดังปรารถนาค่ะ Queen of Swords นะคะ คุณเป็นผู้นำ คุณเป็นคนที่จะต้องดูแลคนในครอบครัวนะคะ คุณจะต้องมีเหตุมีผลบางทีแบบเจอกับเรื่องราวอะไรที่มันรู้สึกว่ามันหนักๆนะคะ อาจจะต้องอาศัยความอดทนอดกลั้น แล้วก็ความมีเหตุมีผลหน่อย บางคนก็อาจจะเป็นลักษณะของแม่ม่าย พ่อม่าย แม่เลี้ยงเดี่ยว พ่อเลี้ยงเดี่ยวที่จะต้องดูแลทุกคนในครอบครัวบุตรหลานบริวารนะคะ ก็ขอให้อดทนนะคะ เพราะว่าคุณจะเป็นคนที่ต้องแบกรับภาระนะคะ ถูกกำหนดมาให้เป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวและอดทนนะคะ เป็นคนเก่งคนแกร่งที่จะต้องดูแลทุกคนนั่นเองนะคะ มีเกณฑ์อาจจะต้องได้ตัดสินใจนะคะ หรือมีความลังเลกับบางสิ่งบางอย่างตัดสินใจไม่ได้นะคะ ก็ขอให้ใช้ความสุขุมรอบคอบนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจอย่าใช้อารมณ์นะคะ ในการตัดสินใจ ใบสุดท้ายนะคะ ก็ได้ไพ่ Knight of Swords มานะคะ ก็ระวังค่ะว่าการตัดสินใจที่รวดเร็วนะคะ ใจร้อนอาจจะนำมาซึ่งปัญหาหรือได้ของไม่ดีนะคะ ค่อยๆคิดค่อยตัดสินใจอย่าใจร้อนอย่าใจเร็วด่วนได้จะเสียการนะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาทำนายอีกหนึ่งสำรับนะคะ เพิ่มเติมว่าไพ่อยากทำนายอะไร อยากบอกข่าวดีอะไร ให้กับชาวราศีกันและลัคนาราศีกันบ้างค่ะ Four of Swords Justice Strength Ten of Swords Nine Eight of Swords Seven of Swords Nine of Wands Page of Wands Ten of Cups The Empress King of Cups Eight of Cups ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ดูในเรื่องของการงานนะคะ การงานมีเกณฑ์ว่าจะมีความขยันขันแข็งนะคะ มีความกระตือรือร้นก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เรียนรู้งานใหม่ หรือว่ามีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือว่าธุรกิจนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของการงานยังคงที่จะรันงานไปได้นะคะ ใครที่ เรียนจบมาใหม่นะคะ อาจจะกำลังหางานอยู่นะคะ แล้วก็เกณฑ์ที่จะได้ศึกษาต่อก็มีนะคะ เรื่องของการเรียนเรื่องของการงานมีความพัฒนามีความก้าวหน้ามีความกระตือรือร้นนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ เรื่องของการเงิน อาจจะต้องใช้เงินอย่างมีเหตุมีผลมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์อาจจะมีรายได้เข้ามามันเพียงพอกับรายจ่ายนะคะ มันไม่ถึงกับขนาดแบบเฟื่องฟูนะคะ มีเงินเก็บหรือว่ามีเงินลงทุนอะไรเยอะแยะในช่วงนี้ ดังนั้นในเรื่องของการเงินก็ให้มีการวางแผนจัดการนะคะ ให้ดีเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเกิดติดขัดทางด้านการเงินนะคะ เรื่องของการลงทุนก็เหมือนกัน อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ดวงช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคเยอะนะคะ แล้วก็สถานการณ์ยังดูไม่น่าไว้วางใจนะคะ อาจจะลงทุนไปแล้วอาจจะเจ๊งก็ได้ ดังนั้นดูสถานการณ์ดูท่าทีไปก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะต่อไปค่ะ เรื่องของความรักค่ะ เรื่องของความรักนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้พบรักที่ดี มีความสุข มีครอบครัวนะคะ มีบุตรหลานบริวาร มีลูกสืบสกุลนะคะ ดวงความรักค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะคะ ได้ไพ่ The Empress นะคะ ไพ่ของความสุขกายสบายใจนะคะ มีฐานะดี ได้คู่อุปถัมภ์นะคะ ไพ่ The Strength นะคะ ไพ่นารีอุปถัมภ์ แล้วก็ไพ่ คู่รักนะคะ ไพ่แฟน ไพ่สามีนะคะยอมนะคะ ก็ถือได้ว่าได้ไพ่ความรักที่ดี แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ว่าอาจจะมีเรื่องของการละหองละแหงขัดแย้งกันขัดใจกันงอนกันนะคะ แยกห้องกันอยู่ แยกบ้านกันอยู่ชั่วคราว ก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภเนี่ยจะมีในเรื่องของความสุขกายสบายใจ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้มากกว่า แต่ถ้าจะมาเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นเงินก้อนนะคะแบบนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นแต่ถ้าอาจจะเป็นของให้เราได้ครอบครองนะคะได้ซื้อรถให้นะคะมีคนซื้อรถให้มีคนซื้อบ้านให้มีคนซื้อที่ดินให้หรือว่าซื้อของมีค่าอะไรให้ก็มีเกณฑ์อาจจะเป็นไปได้นะคะเพราะว่าได้ไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของ ความเพียบพร้อมความสุขกายสบายใจนะคะเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังนะคะระมัดระวังว่าจะมีโรคภัยไข้เจ็บไม่สบายนะคะโรคปวดหลังนะคะหรือว่ามีการผ่าตัดหรือจะต้องเจอกับอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพที่ย่ำแย่นะคะเรื่องของสายตาตาฝ้าตามัวตา ตามอายุตามวัยนะคะฝ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นนะคะสายตายาวเกินไปหรือว่าจะเป็นลักษณะเจ็บตาตาแดงหรือตาอักเสบก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ในช่วงท้องด้วยนะคะต้องระมัดระวังโรคเกี่ยวกับเรื่องของช่องท้องด้วยนะคะ ค่ะเรื่องของการเดินทางนะคะการเดินทางก็มีเกณฑ์ว่าจะมีการเดินทางนะคะแต่ว่าการเดินทางเป็นการเดินทางที่ดีค่ะอาจจะเดินทางไปต่างประเทศไปศึกษาเรียนต่อเดินทางไปติดต่อธุรกิจการงานนะคะประสบความสำเร็จดีการเดินทางนี้ค่อนข้างดีนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยว่าอย่าขับรถเร็วนะคะอย่าไปทำผิดกฎจราจรนะคะบางทีอาจจะมีเรื่องของกฎหมายอะไรเกิดขึ้นมาเช่นโดนจับเรื่องของความเร็วนะคะโดนจับเรื่องของการฝ่าไฟแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางด้วยค่ะ ค่ะก็คงจะพอเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนพฤษภาคมให้กับชาวกันย์นะคะก็ หวังว่าพอที่จะ ช่วยนะคะให้กับชาวกันเนี่ยได้พอรู้แนวทางของดวงชะตาของตัวเองได้บ้างนะคะครอบคลุมทั้งเรื่องของเรื่องทั่วๆไปนะคะตลอดทั้งเดือนแล้วก็เจาะในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพการเดินทางและความรักค่ะนะคะก็อาจจะตรงบ้างกับใครหรือไม่ตรงบ้างกับใครนะคะเพราะว่าเป็นการทำนายแบบ general reading นะคะเป็นการทำนายแบบโดยรวมเนาะไม่ใช่การทำนายแบบของใครคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะนะคะดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางค่ะก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Channel 9 Tarot พยากรณ์ by ครูเอค่ะก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะมาทำนายไพ่ให้กับชาวกันย์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะในเดือนหน้าก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel 9 Tarot พยากรณ์ by ครูเอด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ